สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Speedster Squad วันนี้เรามีโอกาสพิเศษพาไปชมและรีวิวเจ้า Caterpillar Cat 320D ปี 2026 แม้ตรงนี้อาจไม่มีข้อมูลยืนยันว่าเป็นปี 2026 แต่อ้างอิงโมเดลใหม่ล่าสุด ซึ่งถือว่าเป็นรถขุดขนาดกลางใหญ่ที่น่าสนใจมากในตลาดไทยและภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มาดูกันว่าเครื่องจักรตัวนี้มีอะไรพิเศษ และถ้าคุณกำลังมองหามาใช้งานในงานก่อสร้าง งานเหมืองหรือโครงการใหญ่ๆ จะมีองค์ประกอบไหนที่ควรพิจารณา เริ่มต้นจากรูปลักษณ์ภายนอกก่อนเลยครับ Cat 320D โครงสร้างใหญ่และทรงพลังเห็นขนาดของบูมแขนกระบอกไฮดรอลิกและรางแทร็กที่แข็งแรงมาก มันให้ความรู้สึกว่า พร้อมทำงานหนัก ตั้งแต่แรกเห็นโดยเฉพาะในพื้นที่ไทยที่มีสภาพอากาศร้อนชื้น ดินเหนียวและโคลน ถ้ารถขุดทนทานโครงสร้างแข็งแรงมีการป้องกัน interface ต่างๆ ได้ดีก็จะลดภาระการบำรุงรักษาไปได้เยอะ ในส่วนของสมรรถนะข้อมูลจากเว็บไซต์ของ Caterpillar ระบุว่า Cat 320 รุ่นปกติ มีเครื่องยนต์พลังสุทธิราว 162 แรงม้า HP และการออกแบบที่ลดการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงได้ถึงราว 25%เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้ารวมถึงฟีเจอร์ยอดนิยมอย่าง Cat Grade 2D Grade Assist และ Payload ที่ช่วยให้การขุดการควบคุมระดับและการวัดน้ำหนักบรรทุกแม่นยำขึ้น ซึ่งในเวอร์ชัน D อาจจะมีปรับแต่งให้เหมาะกับตลาดบางประเทศ เช่นระบบไฮดรอลิกการรองรับชั้นดินแบบหนักในไทยหรืออุปกรณ์เสริมให้เหมาะกับโครงสร้างพื้นฐาน สิ่งที่ผมอยากชี้ให้เห็นซึ่งเหมาะมากสำหรับผู้ใช้งานในไทย คือ ความทนทานต่อสภาพแวดล้อม งานขุดในไทยมักเผชิญทั้งฝนตกความชื้นสูงดินเหนียวหรือทรายจัดรถขุดจึงต้องมีระบบกรองอากาศระบบไฮดรอลิกที่ทนต่อโคลนและสิ่งสกปรก ความสะดวกในการบำรุงรักษา เช่นช่องตรวจเช็คต่างๆ อยู่ในระดับที่เข้าถึงง่ายไม่ต้องปีนขึ้นลงหลายชั้น ความประหยัดเชื้อเพลิงและค่าใช้จ่ายรายชั่วโมง เพราะงานขุดหนักถ้าใช้รถที่กินน้ำมันมาก จะมีต้นทุนสูง ความปลอดภัยของผู้ขับ ห้องโดยสารมีมาตรฐาน ROPS FOPS และมองเห็นรอบด้านได้ดีซึ่งช่วยลดอุบัติเหตุในไซต์งาน มาดูตัวห้องโดยสารของ Cat 320D กันครับ ห้องขับกว้างขวางมีเบาะนั่งปรับได้รองรับสรีระของผู้ขับหลากหลายพร้อมระบบปรับอากาศภายในและจอแสดงผลข้อมูลต่างๆ รวมถึงอาจมีระบบเชื่อมต่อกับโทรศัพท์หรือ USB ให้สะดวกขึ้นนี่คือสิ่งที่ต่างไปจากรถขุดรุ่นเก่าๆที่ห้องโดยสารคับแคบ และอุปกรณ์ควบคุมแบบพื้นฐานมากขึ้น อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจคือระบบ Smart Mode ที่ช่วยปรับการทำงานของเครื่องยนต์และไฮดรอลิกให้เหมาะสมกับโหลดการทำงานอัตโนมัติ ซึ่งจะช่วยลดการสิ้นเปลืองพลังงานในงานเบา และเพิ่มพลังในงานหนักอย่างมีประสิทธิภาพ สำหรับผู้ประกอบการที่สนใจนำมาใช้งานในไทย ผมแนะนำให้ตรวจสอบว่าในรุ่นที่นำเข้าหรือซื้อมีอุปกรณ์เสริมตรงนี้ครบหรือไม่ เพราะจะมีผลต่อความคุ้มค่าในระยะยาว ในเรื่องขององค์การใช้งานจริง หากคุณนำ Cat 320D ไปใช้ในงาน ขุดตัก ดินเหนียวตักทรายหรือแม้แต่ขุดฐานรากโครงสร้างแขนและบูมต้องมีแรงตักและความมั่นคงเพียงพอ ซึ่งข้อมูลของรุ่นมาตรฐาน Cat 320 ระบุแรงตัก Bucket Digging Force ไว้ราว 10.1 ฟุตตัน ประมาณ 13.7 ตันแรง สำหรับรุ่นทั่วไป แม้ว่า B อาจมีความแตกต่างบ้างแต่โดยรวมคุณสมบัตินี้ก็ทำงานได้ดีในสภาพเว็บไซต์ทั่วไปในไทย ด้านการเลือกใช้รถขุดในไทยผมมี เคล็ดลับ เล็กน้อยที่อยากแบ่งปัน 1. เลือกรถที่มีชั่วโมงการใช้งานไม่มาก หากเป็นมือสอง และตรวจสอบประวัติการบำรุงรักษา เพราะเครื่องยนต์และระบบไฮดรอลิกเป็นหัวใจขององค์การทำงาน 2. ตรวจดูสภาพรางแทร็กและบูชอเพราะสภาพดินทรายหรือโคลนในไทยใส่รางแทร็กชำรุดเร็วได้ 3. ตรวจสอบว่าอะไหล่และบริการมีในประเทศหรือใกล้เคียง เพราะหากต้องรอนานจะทำให้เครื่องจักรหยุดงานและเสียโอกาส 4. พิจารณาประหยัดเชื้อเพลิงและระบบอัจฉริยะ เช่น Smart Mode หรือ Auto Warm Up เพราะช่วยลดต้นทุน 5. ตรวจสอบพื้นที่เว็บไซต์งานของคุณว่าเหมาะกับขนาดของ Cat 320D หรือไม่เช่นความกว้างของพื้นที่เดินรถการเข้าออกและความลึกที่ต้องขุด สำหรับคลิปของเราในช่อง Speedster Squad ผมมาจะนำ Cat 320D เข้าไซต์งานจริงในไทยเพื่อให้เห็นการทำงานจริงตั้งแต่การเริ่มต้นการขุดงานจริงและการประเมินค่าใช้จ่ายรายชั่วโมง เพื่อให้ผู้ชมได้รับภาพครบทุกรูปแบบ ไม่ใช่แค่ภาพสวยๆเท่านั้นแต่เป็นเครื่องจริงทำงานจริง ซึ่งจะช่วยให้คุณตัดสินใจได้ดีขึ้น ในช่วงท้ายของคลิปเราจะพูดถึงข้อดีข้อเสียของโมเดลนี้ ข้อดี โครงสร้างแข็งแรง ห้องโดยสารสะดวกสบาย ระบบอัจฉริยะช่วยประหยัดพลังงาน เหมาะกับงานหลายรูปแบบในไทย ข้อเสีย ขนาดค่อนข้างใหญ่ อาจใช้ในพื้นที่แคบได้ไม่สะดวก ราคาสูงเมื่อซื้อใหม่ ถ้าเป็นรุ่นนำเข้ามือสองการหาชิ้นส่วนอาจยุ่งยากในบางกรณี ก่อนจบผมอยากให้คุณคิดว่า งานของคุณคืออะไร ถ้าคุณทำงานขุดขนาดกลางถึงใหญ่เช่นก่อสร้างอาคารสูง งานใต้ดิน งานถมดินจำนวนมากรถขุดขนาด Cat 320D นี้คือทางเลือกที่น่าสนใจมากแต่ถ้างานของคุณอยู่ในพื้นที่แคบ หรืองบประมาณไม่สูงอาจพิจารณารุ่นที่เล็กลงไป ถ้าคุณสนใจอยากให้เรานำรุ่นอื่นๆมารีวิวเพิ่มเติมเช่นขนาดเล็กกลางหรือรุ่นไฟฟ้าก็แจ้งได้ทันทีนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Speedster Squad เพื่อไม่พลาดคลิปเครื่องจักรระดับโปรแบบนี้ แล้วพบกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Speedster Squad วันนี้เรามีโอกาสพิเศษพาไปชมและรีวิวเจ้า Caterpillar Cat 320D ปี 2026 แม้ตรงนี้อาจไม่มีข้อมูลยืนยันว่าเป็นปี 2026 แต่อ้างอิงโมเดลใหม่ล่าสุด ซึ่งถือว่าเป็นรถขุดขนาดกลางใหญ่ที่น่าสนใจมากในตลาดไทยและภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มาดูกันว่าเครื่องจักรตัวนี้มีอะไรพิเศษ และถ้าคุณกำลังมองหามาใช้งานในงานก่อสร้าง งานเหมืองหรือโครงการใหญ่ๆ จะมีองค์ประกอบไหนที่ควรพิจารณา เริ่มต้นจากรูปลักษณ์ภายนอกก่อนเลยครับ Cat 320D โครงสร้างใหญ่และทรงพลังเห็นขนาดของบูมแขนกระบอกไฮดรอลิกและรางแทร็กที่แข็งแรงมาก มันให้ความรู้สึกว่า พร้อมทำงานหนัก ตั้งแต่แรกเห็นโดยเฉพาะในพื้นที่ไทยที่มีสภาพอากาศร้อนชื้น ดินเหนียวและโคลน ถ้ารถขุดทนทานโครงสร้างแข็งแรงมีการป้องกัน interface ต่างๆ ได้ดีก็จะลดภาระการบำรุงรักษาไปได้เยอะ ในส่วนของสมรรถนะข้อมูลจากเว็บไซต์ของ Caterpillar ระบุว่า Cat 320 รุ่นปกติ มีเครื่องยนต์พลังสุทธิราว 162 แรงม้า HP และการออกแบบที่ลดการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงได้ถึงราว 25%เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้ารวมถึงฟีเจอร์ยอดนิยมอย่าง Cat Grade 2D Grade Assist และ Payload ที่ช่วยให้การขุดการควบคุมระดับและการวัดน้ำหนักบรรทุกแม่นยำขึ้น ซึ่งในเวอร์ชัน D อาจจะมีปรับแต่งให้เหมาะกับตลาดบางประเทศ เช่นระบบไฮดรอลิกการรองรับชั้นดินแบบหนักในไทยหรืออุปกรณ์เสริมให้เหมาะกับโครงสร้างพื้นฐาน สิ่งที่ผมอยากชี้ให้เห็นซึ่งเหมาะมากสำหรับผู้ใช้งานในไทย คือ ความทนทานต่อสภาพแวดล้อม งานขุดในไทยมักเผชิญทั้งฝนตกความชื้นสูงดินเหนียวหรือทรายจัดรถขุดจึงต้องมีระบบกรองอากาศระบบไฮดรอลิกที่ทนต่อโคลนและสิ่งสกปรก ความสะดวกในการบำรุงรักษา